กลุ่มที่ยี่สิบสอง หนึ่งสี่หนึ่ง สองห้าสอง สามหกสาม สี่เจ็ดสี่ ห้าหนึ่งห้า หกสองหก เจ็ดสามเจ็ด อาจารย์เลือกเจ็ดสามเจ็ดนะคะ ก็ ดูกันไปว่าดาว ที่เข้ามาใน ดวงเนี้ย จะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง นะคะ ก็อัตตะ นะคะ ไปนู่นแหละ ไปปุตตะเหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะเหมือนกลุ่มเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ไปลงทาสีทาสาวิ่งมาลงมรณะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเด็ก การมีลูกหลานจึงไม่ได้ เป็นเรื่องที่ดี รักเด็กแต่เด็กมันไม่รักตอบนะคะเด็กมันทำร้ายเอา เพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะไปเลี้ยงอุปการะ ใครๆลูกเอาลูกเข้ามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเข้ามาอม นะคะมันไม่ได้สร้างอะไรเลยมันสร้างแต่ความทุกข์มาให้ เพราะนั้นดวงนี้ก็ห้ามเลี้ยงเด็กค่ะ ดูสิคะอะไรดีที่สุด ในดวงเราข้ามไปเลยทนังเป็นดาวจันทร์ นะคะทนังก็ไปลงปัตตนิ เพศตรงกันข้าม แล้วก็มาลงกัมมะคู่เวรคู่กรรมเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการได้เด็ก ไม่ใช่เรื่องดี จะมีคู่ต้องเอาไล่เรียกกันค่ะ แล้วจะดี เพราะว่ามาช่วยกันทำงาน แล้วปัตตนิทนังแปลว่าคู่กู้ฐานะ นะคะมาดูอีก อะไรดีอีก เด็กไม่ดี คู่ไล่เลี่ยกันดีคู่แก่กว่าดีไหม นะคะลองมาดูคู่แก่กว่าว่าดีเปล่า มัชชิมา นะ วิ่งไปชนพันธุ นะ แล้วก็วิ่งมาชนทาสีทาสาเพศตรงกันข้ามเห็นนะ เพราะฉะนั้น ให้เลือกเท่ากันหรือว่า แก่กว่า นะคะถ้าเด็กกว่า ก็อย่าเอามาเลี้ยงดูเอามาเป็นคู่ เอามามาเป็นบริวารจ้างวาน นะคะอย่าเอามาอุปการะส่งเสียให้เนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยไม่ได้แต่ว่าคนที่อายุอ่อนกว่าเพศตรงกันข้ามที่อายุอ่อนกว่าใช้ได้ นะคะกำลังพระเคราะห์โดยเฉพาะดวงนี้ก็เป็นสุขสิบสี่เลย นะคะไม่ใช่ คู่กู้ฐานะอย่างเดียว นะคะ ได้หมดเลยแอบแก่กว่าอ่อนกว่าไล่เลี่ยกัน ได้หมดเลยแต่ว่าไล่เลี่ยกันดีที่สุด นะคะดีที่สุด เพราะมัชฌิมากันก็ดีครึ่งๆกลางๆแหละไม่ได้ดีจริง นะเรามาดูดาวในดวงต่อไปนะคะ ดาวบาปคือดาวอาทิตย์ ดูดาวอาทิตย์นะคะ เป็นหินะ เพราะนั้นคนวันเสาร์ทุกคนเนี่ยขี้ระแวงแล้วก็ไร้ใจ ไม่คิดถึงใครไม่อยากพูดถึงใครไม่อยากฟังเรื่องของใครอยากฟังแต่เรื่องของตัวเองเพราะว่าอาทิตย์เสียเพราะฉะนั้นทุกดวงที่อาทิตย์เป็นหินะอริมรณะพยายะก็อย่าไปหวังพึ่งเขา พึ่งไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะดวงนี้ ไม่ใช่แค่เป็นหินะยังเป็นสุภะเห็นไหมคะ ก็คือ อาทิตย์ฐานอาทิตย์ยึดติดเลย ไม่ช่วยคือไม่ช่วยให้ดินตายชักแผดแผดแผดก็ไม่ช่วย ไม่แคร์นะมันแรงกว่านั้นอีกก็คือมันเป็นอริ เห็นไหม อริหินะนี่ดื้อหัวชนฝาเลยนะ เอ่อฆ่าให้ตายเลยยอมหักไม่ยอมงอ ก็คนที่ หินะอรินี่แหละค่ะ แล้วมันลงสุภานี่ไม่แคร์แกจะว่ายังไงพูดยังไงก็เรื่องของแกฉันก็จะเป็นของฉันอย่างเงี้ย แล้วก็ปากร้าย ดูดาวปากนะคะปากเนี่ยจะเป็นเป็นดาว ใน ดวง ที่ ไม่ชนเสีย ไปชนปิตาตนุ ปากร้ายเหมือนพ่อ แล้วก็ลาภะพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเงินนี่ยอมตายเลยนะคะเนี่ยอังคารฐานราหูเนี่ย เห็นไหม ตายเลย ตายเพื่อเงินเนี่ย นะเถียงกันตายเลยฆ่าตายอาฆาตมาตร้ายตายเลยเอาให้ตายแต่บังเอิญดาวพุธเนี่ย ดาวความคิดดาวสมองเนี่ยมันเสียค่ะ นะคะ พุธเป็นพยายะ มันก็พูดเหมือนคนเพ้อเจ้อ เรื่องอะไรเรื่องเงินเงินทองทองกูมีเงินฝากร้อยล้าน เออเนี่ยกูจะทำอะไรก็ได้ เวอร์เวอร์ ไม่มีหรอกค่ะ นะคะเวลา คิดอะไรก็แล้วแต่มันกลายเป็นเพ้อเจ้อไป เพราะว่ามันป่วยนั่นเองนะคะความคิดป่วยเหมือนแม่ นะคะแม่ก็เหมือนกัน แม่ก็จะติดมาจากแม่ต้องพูดอย่างนี้ ปากร้ายเหมือนพ่อ คิดเลอะเทอะเหมือนแม่ แต่ที่ดินล่ะ ทรัพย์สินที่ดินเนี่ยเป็นดาวพฤหัส นะคะก็ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลใกล้ศาลสถิตหรือให้ศาลสั่ง นะคะ บริวารโภคาทาสีทาสา มารับใช้ก็ด้วยหวังเพียงผลประโยชน์เท่านั้นรวมทั้งเพื่อนด้วย เห็นไหมคะ คนนอกอ่ะเข้ามาประจอประแจไม่มีความจริงใจ นะหวังเพียงผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ เอาเศษเล็กเศษน้อย แล้วคนนี้ใครห้ามก็ไม่ฟังนะลองลองทำให้เชื่อนะคนที่เชื่อตายเลยนะ เพราะฉะนั้นดาวที่เด่นที่สุดในดวงเขาเนี่ย เราก็ ยังต้องยก เห็นไหมคะดาวเด่นที่สุดเลย ก็ยกให้ดาวจันทร์ค่ะ จันทร์เนี่ยจรมาเมื่อไหร่ก็เจอเงินนะคะ เนี่ยเจอคู่เมื่อไหร่เนี่ยคู่ก็กู้ฐานะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะมีคู่โดยไม่แคร์ว่าใครจะว่าเกาะเขากินหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วเรามาดูโดยเฉพาะดวงนี้ก็คือมหาอุปถัมภ์ภริยัง นะคะเพราะฉะนั้นคู่เป็นมหาอุปถัมภ์ไม่มีคู่จนเลย นะคะไม่มีคู่ที่จนเลยเพราะว่าตัวเองเป็นดาวบาปมาเป็นทั้งเจ็ดทั้งสามแล้วก็งก มาลงลาภะ นะคะพูดอะไรก็จะเอาแต่เงินแต่เงินน่ะหายใจเป็นเงินเลยล่ะค่ะ